สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องใช้ไฟฟ้าและเทคโนโลยีนะครับ กลับมาพบกับผมครับสุรชัยเล็กประดิษฐ์ครับ Power Buy Guru สาขาโรบินสันสาขาสระบุรีนะครับผมวันนี้ครับจะมาแนะนำลำโพงบลูทูธตัวใหม่ครับผมนะฮะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเจ้าตัวนี้ Marshall ครับรุ่นเดิมรุ่น Acton 2นั่นคือเสียงดีอยู่แล้วนะ ตัวนี้อัปเกรดมาใหม่ครับกับ Marshall Acton 3 นะครับมีดีอะไรบ้างเวอร์ชันบลูทูธเปลี่ยนใหม่นะครับคุณผู้ชมเปลี่ยนใหม่เป็นเวอร์ชัน5.2 นะครับแล้วระบบเสียงขับ อยู่ที่ 60 วัตต์แบบว่าเต็มกำลังเลยนะครับผมนะแล้วตัวนี้เป็นรุ่นที่เสียบไฟนะครับไม่มีแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเพลงอะฮะมันอาจจะไม่สะดวกที่ว่าเรา travel ไปไหนแต่เวลาเราฟังที่บ้านนะครับเสียบไฟรับรองได้เลยว่าขับเต็ม 60 วัตต์แน่นอนนะครับผมแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่มาด้วยครับนั่นคือ OTA นะครับผม On the Air นะครับผมเป็นตัวแอปพลิเคชันอัปเดตระบบเสียงให้ดีขึ้นไปอีกเวลาที่เราสตรีมมิ่งหรือว่ากำลังแบบไลฟ์สดอะไรอยู่ที่เราต้องเชื่อมต่อลำโพงเข้าไปด้วยนะครับผมเนี่ยรูปทรงครับรุ่นคล้ายๆกับตัว Acton 2 เลยแต่มีการทำฟังก์ชันที่สวยขึ้นนะครับดูจากด้านบนเห็นไหมฮะลูกค้าจะเห็นนะคุณผู้ชมจะเห็นว่า เดิมมันจะใกล้เคียงกันหมดแต่มีฟังก์ชันในเรื่องของการpause แล้วก็ next แล้วก็ reverse กลับไปในการฟังเพลงได้ด้วยเห็นไหมฮะเพราะนั้นถ้าเป็นตัว Acton 2 อาจจะไม่มีเพราะนั้นลูกค้า คุณผู้ชมนะครับเวลาซื้อรุ่นนี้ไปฟังเนี่ยสามารถ next เพลงนะครับหรือว่า pause หรือว่าหยุดเพลง ที่ตัว Acton 3 ตัวนี้ได้ซึ่งตัวเก่ามันจะไม่มีนะครับซึ่งสะดวกขึ้นมาอีกแบบหนึ่งในกรณีที่เราเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้คุณนึกออกไหมครับเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้อีกที่หนึ่งแต่เราต้องการที่จะ next เพลงต่อไปหรือว่า pause เพลงชั่วคราวเราสามารถกดได้ตรงนี้ได้นะครับถือว่า น่าสนใจนะครับและทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับผม2นะครับตัวนี้รองรับระบบ ปรับ ในเรื่องของเสียงผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับในเรื่องของ การปรับเสียงของ Marshall นะครับของทาง Marshall โหลดได้ที่ Play Store นะครับหรือว่า App Store ได้ทั้ง2เวอร์ชันเลยนะครับผมสามารถปรับ Equalizer ต่างๆได้ด้วยโดยที่เราไม่ต้องมาปรับเสียงเบสเสียงแหลมเสียง volume ตรงนี้นะครับเราสามารถทำผ่านแอปพลิเคชันจากมือถือได้ สะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่า เหมาะมากครับกับราคาที่มาแบบไม่โดดมากเลยฮะราคาตอนนี้จัดอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ 12,900 บาทซึ่งแพงกว่าตัวเก่ามาประมาณ 1,000 บาทซึ่งแต่ผมก็บอกว่าในลองจากที่ผมได้ลอง test เสียงดูแล้ว คุ้มครับกับ 1,000 บาท จัดเลยครับอย่ารอนะครับผมจะบอกได้เลยว่าเสียงมีมิติมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ surround ในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับละเอียดมากขึ้นนะครับผมลองฟังดูแล้วนี่ น่าจัดเหมือนกันนะครับ น่าจัดเหมือนกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับตัว Acton 3 นะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเชิงลึกได้เลยนะครับ ว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นนะครับ แต่คร่าวๆที่ผมบอกไปเนี่ย สุดๆแล้วครับ ฟังก์ชันนี้เหมาะกับการใช้งาน 12,900 บาทแค่นั้นเองนะครับ กับ Marshall Acton 3 ฮะเป็นไงกันบ้างครับ ลองมา test เสียงที่ Power Buy ทุกสาขาได้นะ มีตัว test ให้เราได้ลอง test ดูหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ผมฝากด้วยกับ Power Buy Guru นะครับ ผมก็ต้องขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่ามีคลิปอะไรที่มันน่าสนใจ และมีอะไรที่มันโดดเด่นที่มันน่าสนใจในการที่เราอยากจะซื้ออยากจะลองหรือว่าเปลี่ยนอะไรใหม่ ๆ ในบ้านเราไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ